วิธีการต้มสปาเกตตี้นะคะ เราก็จะมีน้ำมัน olive oil นะคะ ถ้าใครไม่มี olive oil ก็ใช้น้ำมันพืชได้นะคะ ชั่วคราวนะคะ หาได้ตามในครัว แล้วก็สปาเกตตี้ง่ายๆนะคะ ของแอโร่นะคะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็เส้นอร่อยเหนียวนุ่มนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเนาะ แล้วก็ใส่ olive oil นิดๆ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะก็ได้ ใส่ไปปริมาณน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือให้พอเค็มแบบ เอ่อ น้ำทะเลอะค่ะ ตอนนี้ รอให้น้ำเดือดนะคะ อ่า ก็จะใส่น้ำมันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตีซะสามช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็จะใส่เกลือ เทเอาเลย นี่ แล้วก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะ นะคะ ให้พอเค็มแบบน้ำทะเลอะค่ะ อืม ขอเค็มอีกหน่อย นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เส้นได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรเลยนะ ถ่ายกันแบบสดๆเลย ทำปุ๊บก็ถ่ายปั๊บเลย อันนี้โอจะเตรียมเส้นเอาไว้ ทำสปาเกตตี้ให้ลูกค้านะคะ ใครมีหม้อใหญ่ๆก็ใส่เป็นหม้อใหญ่ๆก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ ผมมีกระทะแบบนี้อยู่ก็ใส่มันก็จะพอดีของโอ ระหว่างต้มเส้นนะคะ เราก็ค่อยๆคนไป ไม่ให้มันติดกระทะเนาะ นี่ ไม่ให้มันติดกระทะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสักหนึ่งนาทีผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวโอมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง น้ำเดือด ตอนนี้เลยไป หนึ่งนาทีแล้ว เส้นก็เริ่มจะอ่อนตัวแล้วนะคะ แนะนำนะคะให้ ยกเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้โดนอากาศนะคะ ให้สัมผัสอากาศนะคะ เพราะว่าวิธีนี้จะทำให้เส้นเรานุ่มนะคะ เด้งด้วยค่ะ ให้โดนลมนะคะ นี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องหมั่นคนนะคะ อย่าให้เส้นติดกระทะนะคะ ข้างล่าง หมั่นคนไว้ เดี๋ยวจะทำแบบนี้ไปสักระยะนะคะ จนกว่าเส้นมันจะได้ที่เนาะ อ่า ตอนนี้เส้นสปาเกตตี้ก็จะเริ่มได้แล้วนะคะ นี่จะให้มันเด้งๆแบบนี้นะคะ เริ่มจะให้ลมมันเข้าไปแบบนี้นะคะ เส้นจะเด้งดึงเลยนะคะ นี่สปาเกตตี้ของโอเริ่มจะได้แล้วนะคะ อืม ตอนนี้สำหรับโอถือว่าได้แล้วนะ เพราะว่าโอจะทำเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ เอาไฟไปก่อนนะคะ จากนั้น โอจะใช้ถาด นี้นะคะ แล้วก็โรย โรยน้ำมันมะกอก เพื่อที่จะเอาเส้นมาใส่ไว้ในนี้นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ เอาเส้นมาใส่ไว้ในนี้นะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ลวกสปาเกตตี้ใหม่ๆ หรือว่าเคยลวกมาแล้วแบบเก็บได้ไม่นาน เก็บแล้วเส้นมันเล็กนะคะ โอ้ บอกเลยนะคะว่าถ้าเราลวกสปาเกตตี้ใหม่ๆอ่ะ ห้ามเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นน่ะเละ นะคะ ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยจะดีมากเลยให้เราทำแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็ ให้เอาพัดลมนะคะมาเป่าให้เส้นน่ะ เย็นเร็วๆนะคะ พอเย็นเสร็จเราก็จะรีบเก็บใส่กล่องนะคะ เดี๋ยวขอเอาไปอังพัดลมก่อนเนาะ เพราะว่าโอไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะคะ ค่ะ ตอนนี้โอก็เอาพัดลมมาเป่านะคะ เพื่อที่จะให้มันหายร้อนเร็วๆนะคะ นะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บไว้ได้นานๆ การที่เราเอาน้ำมันมะกอกใส่ไว้ก็เหมือนเราเคลือบความชุ่มชื่นให้เส้นมันเหนียวนุ่มแล้วก็เด้งนะคะ ค่ะ เป่าลมให้มันหายร้อนเร็วๆนะคะ ก็ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แช่ช่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องแช่ช่องฟรีซถ้าใครมีห้องแอร์ก็ไม่ต้องเป่าพัดลมก็ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เส้นสปาเกตตี้ก็เย็นแล้วนะคะ โอก็จะเก็บใส่กล่องแล้ว นี่ค่ะ จำไว้เลยนะคะว่า ห้ามไปน็อกน้ำเย็นนะคะ มันจะทำให้เส้นเละนะคะ คือเอาออกมาจากเตาปุ๊บ ก็มาใส่ถาดที่โรยน้ำมันมะกอกไว้นะคะ แล้วจากนั้นก็ มาทำให้มันเย็นโดยการจับขึ้นจับขึ้นแบบเนี้ยให้มันโดนลมนะคะ ถ้าห้องเราเย็นไม่พอก็เป่าพัดลมนะคะ ให้เย็นเร็วๆด้วยนะคะ เราก็จะได้รีบเก็บใส่กล่อง แล้วก็เขาจะอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เจ็ดถึงสิบ วันเลยนะคะ เส้นก็จะเหนียวนุ่มเด้งไม่มีเละนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้โอได้จากเชฟมานะคะ เชฟแบบคือแบบว่าไปเรียนซื้อซื้อคอร์สซื้อคอร์สซื้อคอร์สเรียนอะค่ะ แล้วก็ได้สูตรนี้มาก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอจะมาสอนวิธีทำสปาเกตตี้แต่ละสูตรนะคะ แบบง่ายๆ หาเอาง่ายๆ ทำเองได้ง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แม่โอไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ